หลายคนอาจจะได้เห็นภาพนี้กันไปบ้างแล้วนะคะที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ณขณะนี้ เป็นภาพของการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยซึ่งเอ๊ะดูแล้วแบบคลับคล้ายคลับคลา คล้ายๆกับอดีตนายกทักษิณเลยเนี่ยนะคะก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่า ใช่หรือเปล่าของจริงหรือเปล่า ซึ่ง ทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะคุณสหการเพชรนรินทร์ ก็ยอมรับนะคะว่าภาพนี้เป็นภาพของอดีตนายกทักษิณจริงๆนะคะทุกคนโดยทางผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยได้รายงานว่า ช่วงเช้า วันเมื่อวาน เช้าวานนี้นะคะเวลาประมาณ 10 นาฬิกาเนี่ยทางแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะคะได้มีการนำตัวของอดีตนายกทักษิณเนี่ยออกไปทำ CT สแกนแล้วก็ MRI ที่ตึกภปร.โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็เสร็จสิ้นในเวลา 11 นาฬิกาซึ่งการนำตัวออกไปในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นไปตามระบบการรักษาผู้ป่วยของแพทย์นะคะส่วนรายละเอียดของการเจ็บป่วยเนี่ยแพทย์ไม่ได้แจ้งนะตามหลักการคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยแล้วก็จรรยาแพทย์ แต่ก็ไม่วายล่ะค่ะทุกคนก็ต้องยอมรับว่า อดีตนายกทักษิณเนี่ยก็มีทั้งคนรักและคนชัง คนชังก็ช่างตั้งแง่ตั้งข้ออคติอะไรใดๆซะเหลือเกินก็ไปนั่งสังเกตว่าอุ๊ย ผมเธอ ทำไมผมแบบ ไม่เกรียน เหมือนว่านักโทษเขาต้องตัดผมเกรียนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งทางคุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์ค่ะ อดีตพันธมิตรนั่นเองนะคะที่เคยชุมนุมต่อต้านระบอบทักษิณเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพเมื่อสักครู่นี้แหละนะคะก็มีอยู่ภาพเดียวนี้แหละที่เผยแพร่กันเนี่ย บอกว่า สรุปคือนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรไม่ได้ตัดผมเกรียนเหมือนนักโทษทั่วไปใช่ไหมครับ #อภิสิทธิ์ชน #นักโทษเทวดา ซึ่งแม่ จริงๆคุณปานเทพนี่ก็เป็นระดับอาจารย์เลยนะคะ จะพูดแบบนี้จะเป็นการว่าอาจารย์หรือเปล่าเอาเป็นว่า แอนคิดว่า อาจารย์อาจจะหลุด หรือว่าพลาดข่าวไปบางช่วงบางตอน เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะคะก็เลยจะนำเสนอข่าวเพิ่มเติมให้นะคะ คือ กรณีการตัดผมหรือไม่ตัดผมของอดีตนายกทักษิณเนี่ย จริงๆทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาได้มีการแถลงเอาไว้ จะว่านมนานไหมก็เป็นเดือนก็ช่วงแรกๆเลยที่อดีตนายกทักษิณมานะคะก็คือแถลงเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยทางคุณอายุสินทบพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์น่าเห็นไหมเวลาผ่านไปแป๊บเดียวเดือนเดียวเนี่ย คุณอายุธไม่อยู่แล้วจ้ะคุณอายุธไปอยู่ไหนไม่รู้อธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยคือคุณสหการซึ่งคุณสหการนี่เดิมทีคือเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะก็เปลี่ยนมาเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์แทนแต่ในตอนนู้นนะเมื่อวันที่22เมื่อประมาณ ยังไม่ถึงเดือนดีเลยด้วยนะสิงหาอ๋อ2 เดือนได้แล้วเนาะโทษทีค่ะก็ประมาณ 2-3 เดือนเกือบ3 เดือนแล้วเนี่ย ตอนนั้นคุณอายุแถลงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของทรงผมนี่แหละบอกว่าเนื่องจากคุณทักษิณเนี่ยมีอายุ 74 ปีแล้วถือว่าอยู่ในกลุ่มผู้ต้องขังสูงอายุที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องสุขภาพร่างกายและอนามัยเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยและขณะนี้ก็ได้แยกผู้ต้องขังเนี่ย ไปอยู่สถานพยาบาลของเรือนจำพิเศษนะที่ตอนนี้ก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะคะ ทางคุณทักษิณยังไม่ต้องตัดผม เหมือนผู้ต้องขังคนอื่นเนื่องจากผมยังไม่ยาวและคุณทักษิณไว้ผมรองทรงซึ่งก็ถือว่าไม่ยาวมากรวมทั้งเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ เป็นผู้ใหญ่ที่ทางเรือนจำให้เกียรติ ก็คงจะประมาณนี้ละค่ะ คือจะถามว่าเป็นอภิสิทธิ์ชนไหม มันก็เหมือนอภิสิทธิ์ชนอยู่เนาะ ก็คือมีความพิเศษแต่เรื่องนี้จริงๆอ่ะทางคุณ วิษณุก็เคยพูดเอาไว้นะคะว่าการดูแลคุณทักษิณเนี่ยจะเหมือนนักโทษแบบทั่วๆไปเลยอ่ะก็ไม่ได้เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยก็คือเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันคืออภิสิทธิ์ชนไหม มันก็อาจจะใช่แหละเนาะ แต่ จะพูดยังไงดีอ่ะ ก็ตามนี้แหละทุกคน ก็คงอภิสิทธิ์แหละเนาะ